สวัสดีครับผมช่างเกื้อครับวันนี้ผมอยู่หน้างานติดตั้งคิวบัวนะครับผมและวันนี้ผมก็มาจัดส่งคิวบัวด้วยนะครับนี่ครับผมหน้างานผมนะครับงานติดตั้งคิวบัวครับผมเป็นคิวบัว สองพักนะครับนี่ครับ ครับคิวบัวสิบเซนนะครับจะส่งที่อำเภอหนองเรือนะครับ แล้วผมก็มาอยู่หน้างานติดตั้งคิวบัวนะครับผมตอนนี้ทีมงานผมกำลัง ดำเนินการติดตั้งคิวบัวนะครับผมสิบเซนครับผมเป็นคิวบัวสองพักนะครับ การติดตั้งใช้สกรูเกลียวหัว F นะครับแบบปล่อยนะครับผมแล้วก็ ใส่ปูนเต็มนะครับ การเก็บงานผมก็จะเป็นสกรีมนะครับ เป็นปูนสลับเก็บงานภายนอกนะครับโดยตรงครับผมนี่ครับ อันนี้ช่างเบนซ์นะครับช่าง Ck ผมนะครับ อันนี้ก็พี่ชายครับผม สนใจสอบถามได้ครับคิ้วบัวผมราคาถูกราคาส่งนะครับ เบอร์ติดต่อผมนะครับศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้านะครับผมช่างเกื้อครับ นี่นะครับผม